แน่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลมินเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เรามาพร้อมกับน้อง Isuzu D-Max All New Blue Power นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องมาในส่วนของเครื่องยนต์ค่อนข้างใหญ่นะคะ 3.0 กันเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูรอบคันกันค่ะว่าน้องเจ๋งขนาดไหนไปค่ะ กระจังหน้านะคะเดิมๆค่ะของ Isuzu สวยมากนะคะ ป้ายโลโก้ของ Isuzu แบบโครเมียมนะคะเจ๋งแล้วก็สวยมาก ไฟนะคะค่อนข้างที่จะหลอดใหญ่เหมาะสำหรับการขับขี่ในส่วนของกลางคืนนะคะ ไม่ทำให้บดบังทัศนียภาพอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูในส่วนของข้างหลังกันนะคะ ในส่วนของตัวดำนะคะ เป็นเหล็กค่อนข้าง แข็งแรงค่ะ ตรงนี้นะคะเรารับประกันให้ที่ 2 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ความพิเศษก็คือเราออกแบบในส่วนของการที่จะเอาวัสดุหรืออะไรที่เราบรรทุกมาออกด้านข้างได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็น้องสามารถดั้มอุปกรณ์และวัสดุลงได้ตรงนี้เลยนะคะ ความพิเศษก็คือด้านบนเราออกแบบมาในส่วนของคานเหล็กเพื่อที่จะให้วางในส่วนของเหล็กหรือไม้หรืออะไรที่เป็นวัสดุค่อนข้างยาว ไม่สามารถที่จะจัดเก็บในส่วนของกระบะดั้มได้นะคะ เราก็ทำตรงนี้มาให้ทดแทนนะคะ ความพิเศษของน้องก็คือมาพร้อมในระบบขับเคลื่อน 4 wheel 4 ล้อนะคะ น้องเป็นล้อแม็กค่อนข้างสวยและเท่นะคะ ได้ไปคือ Maxxis 700 ค่อนข้างเท่กันเลยทีเดียวนะคะ ขอบ 16 เจ๋งๆ ไปเลยค่ะสำหรับการรับน้ำหนักนะคะ ตรงนี้น้องบรรทุกได้ทั้งหมด 3 ตันเลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลย ความพิเศษอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เราตกแต่งไฟท้าย LED ให้ทั้ง 3 สีเลยค่ะ เลิศๆไปเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนไปค่ะ ด้านหน้านะคะมาน้องมาพร้อมกับเลขไมล์นะคะ 14699 เลขค่อนข้างสวยค่ะ เบาะเป็นหนังเดิมๆของ Isuzu นะคะ สวยมาก พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังอย่างดีนะคะ สวยมากเลยสำหรับการใช้งานนะคะ น้องจะมาในรูปแบบของไฟฟ้าบวกกับไฮดรอลิกนะคะ เวลาใช้งานเราก็กดตามลูกศรที่เขามีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นเดี๋ยวเซลมินจะสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้เวลาเอาขึ้นนะคะ เราก็กดลูกศรขึ้นได้เลย โอเคค่ะ ส่วนลงเราก็กดที่ลูกศรลงดาวนะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ ที่จัดเก็บก็ไม่เกะกะนะคะ เราออกแบบมาให้กระชับเหมาะสำหรับการทำงานมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับเจ้าของกิจการที่ค้าขายวัสดุก่อสร้าง หรือว่าอิฐทรายหินนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวไร่อ้อยไร่มันนะคะ เหมาะมากๆที่จะเอาน้องไปครอบครองและดูแลนะคะ น้องค่อนข้างที่จะใช้งานได้ตอบโจทย์จริงๆค่ะ แนะนำค่ะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นข้าวแลกรถนะคะ ส่วนจะลดได้ขนาดไหนเราลองมาวัดใจเฮียชาติไปพร้อมกับเซลมินนะคะ กิโลกรัมละ 5,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลมินต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าคันหน้าค่ะ บ๊ายบาย